การเป็นช่างภาพ wedding เนี่ยมันควรเริ่มต้นยังไง สวัสดีคร
สัวัสดีครับคุณจุ
บ ครับ สวัสดีครับพี่ในฐานะที่เป็นช่างภาพ wedding มืออาชีพอยากให้พี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าการจะเป็นช่างภาพ wedding มืออาชีพเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้าง
wedding มันก็เป็นการถ่ายภาพ moment ความประทับใจของงานแต่งของคู่คู่รักคู่หนึ่งใช่ไหมครับ
อืม ครับ
คือเราก็เราพยายามจะ control cover บรรยากาศในงานให้มันได้ครบทุกอย่าง ผมยกตัวอย่างวิธีไทยก็ถ้าเช้าก็มีตักบาตรพระสงฆ์นิมนต์พระใส่บาตรทำบุญเสร็จอ่าก็นิมนต์พระฉันเลี้ยงข้าว รูปพวกเนี้ยเราก็จะมีบรรยากาศของการถ่ายรูปอ่าทำบุญตักบาตรอ่าเก็บแขกบรรยากาศตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วช่วงเสร็จแล้วก็จะเป็น run พิธีการอ่าแห่ขันหมากอ่าไฮไลท์แห่ขันหมากแห่ขันหมากเสร็จก็มาสู่ขอ เสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีสวมแหวนอ่าเพื่อประกาศว่าเออเนี่ยเราหมั้นกันแล้วนะอ่าทำวิธีหมั้นวันนี้อ่าแต่งวันนี้อ่าเสร็จแล้วก็เป็นการอ่ารดน้ำสังข์ครับผม
โอเค
รดน้ำสังเสร็จก็ฉลองมงคลปกติใช่ครับ
ก็คือจบพิธีเช้าทีเนี้ยในส่วนของพิธีเช้าพี่ในแต่ละขั้นตอนของมันน่ะแต่ในแต่ละพิธีอะ
อืม จบพิธีเช้า อือฮึ
ภาพที่มันต้องได้อะคืออะไรอย่างเช่นอะสมมติตักบาตรเนี้ยภาพที่มันควรจะได้
อ่า ภาพที่มันควรจะได้หนึ่งคือบ่าวสาวนั่งพนมอ่ารูปรูปนั่งพนมมือรับพรอ่าไฮไลท์นะครับ
ครับ
ไฮไลท์แล้วก็มีการตักบาตรอ่ารูปคู่ที่จะตักบาตรอ่าเจ้าบ่าวถือเจ้าบ่าวเป็นคนถือบาตรเจ้าสาวเอามาประคองแล้วก็ตักข้าวตามบาตรปุ๊บตามจำนวนพระสงฆ์ที่นิมนต์มาเนี่ยไฮไลท์อ่า
อืม
moment สำคัญมันก็จะเป็นแบบว่าเออตักบาตรด้วยกันถวายไทยธรรมอ่าถวายข้าวอ่าเสร็จแล้วก็เป็นถ่ายภาพคู่
อ่า อ่าย้อนมาที่มุมตักบาตรนิดหนึ่งไอ้มุมตักบาตรเนี่ยเราควรจะตอนที่เขาตักบาตรเนี่ยเราควรจะอยู่ตำแหน่งไหนถึงจะได้ภาพที่ดีที่สุด
หลักๆมันก็มีอยู่สองมุม มันก็จะมีทั้งมุมกว้างอ่าเห็นบรรยากาศทั้งงานอ่าเห็นพระนั่งกำลังสวดมนต์ให้พร แล้วบ่าวสาวก็กำลังประคองมือตักบาตรอ่าเห็นบรรยากาศแล้วก็มุม
อืม
tele มุมเจาะก็เป็นรูปคู่บ่าวสาวที่เต็มเต็มเฟรมในการตักบาตรอ่าหลักๆมันก็จะมีคนถ่าย
ครับ
cover ด้านหน้า
อืม
อีกคนนึงก็จะเป็นคนถ่าย candid
อืม
อารมณ์เบื้องหลัง
อืม
อ่าด้านหน้าด้านหลัง คนที่ถ่าย candid ก็จะวิ่งเยอะหน่อย เพราะว่าพ้องพยายามหามุมให้มันแตกต่างกับช่างภาพหลัก
อืม
moment ที่เก่งจริงของช่างภาพก็สามารถเก็บอารมณ์นั้นได้จริงๆ ซึ่งมันจะเกิดอยู่กับความชำนาญของช่างภาพ หรือว่า sense ของช่างภาพที่จะเข้าใจในลำดับเหตุการณ์ว่าเอ้ยต่อไปมันจะมีพิธีอะไรนะเขาจะวางเฟรมไว้ได้แล้วว่าเอ้ยต่อไปจะเป็นรูปอย่างนี้นะรูปเผลอรูป candid รูปตักบาตรเสร็จอ่ามาไหว้พระไหว้พ่อแม่ระหว่างที่พระฉันเออเขาต้องเดินมาขอบคุณแขกอะไรเงี้ยมันก็จะมี moment สำคัญเอ้ยได้เจอพ่อแม่หรือญาติหรือเพื่อนครั้งแรกเพราะว่าเขาต้องแต่งตัวใช่ไหมเขายังไม่มีเวลาเจอใครลงมาก็รับพระละอ่ามันจะช่างภาพก็จะลำดับเหตุการณ์ได้เอ้ยต่อไปคืออะไรอะไรอะไรอ่า
อืม อืม
คนที่เขาเชี่ยวชาญเขาก็จะดักรอมุมที่สำคัญสำคัญได้อ่าครับอย่างเงี้ยสำหรับช่างภาพใหม่ๆครับช่างภาพใหม่ๆที่ที่เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มจะถ่ายครับคุณต้องเอาเป็นว่าต้องใส่ใจมากเป็นพิเศษว่าลำดับเหตุการณ์พิธีกรรมมีอะไรบ้างอ่าแล้วก็พยายามถ่ายตามลำดับเหตุการณ์ให้ได้ครบครอบคลุมก่อนอ่าถ้าเกิดยังไป
อืม
candid ไม่ได้ก็ถ่ายพิธีการให้มันครบครอบคลุมอ่าใช่ครับอืม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวว่าเขาอยากเห็นภาพอะไรที่เป็นพิเศษไหมมีไหม
ภาพคู่
อ๋อ
ก็คือเขาแต่งตัวมาสมมติพิธีเช้าชุดไทยผู้หญิงก็ใส่ชุดไทยหรือว่าผู้ชายก็ใส่ชุดไทยหรือใส่สูทอะไรเงี้ยอย่างน้อยถ้ามีเรามีเวลาระหว่างที่พระกำลังฉันเราก็ขอเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาถ่ายภาพคู่อ่าตามตามสถานที่สวยๆที่เขาเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเลือกจัดอ่าอย่างจัดโรงแรมนี้ไฮไลท์ของโรงแรมนี้คือมุมนี้มุมนี้อ่าเราก็เอาเขามาถ่ายภาพคู่ภาพคู่ใช่แล้วก็มันก็จะได้
อ๋อ
moment ที่แบบเพื่อนๆญาติๆเขาก็มารอถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับ
ครับ
ภาพคู่เป็นหลักช่างภาพที่เริ่มต้นใหม่ๆที่ดีควรแบบเก็บคุณต้องเก็บแขกในงานให้ครบทุกคนด้วยที่มาที่มาร่วมงานเขาใช่ครับ
อืม ที่ผมสรุปได้ตอนนี้คือหนึ่งชุดที่เขาแต่ง
อืม
อ่าทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ครับ
ภาพคู่
ภาพคู่
ใช่ไหมแล้วก็ภาพคู่กับเอ่อภาพกับบรรดาคนสำคัญของเขา
อ่าใช่แขกที่มาร่วมงานใช่
อ่าอันนี้คือภาพที่เขาอยากเห็นมากทีนี้มาถึงปัญหาคือถ่ายภาพ wedding อ่ะผมผมว่าทุกคนแม่งต้องเจอปัญหา
อือฮึ
แล้วปัญหาที่พี่เจอพี่เจออะไรบ้างแล้วพี่แก้ยังไง
เอาเรื่องสถานที่ก่อนนะครับ ถ้าเกิดสถานที่ที่ใช้จัดงานมันมันมันไม่ได้กว้างใหญ่มากมันคับแคบตรงที่ backdrop ใช่ไหมครับที่มีโซฟาแล้วก็บ่าวสาวมานั่งเพื่อจะทำการสู่ขอสถานที่มันคับแคบถ้าใกล้ไปรูปมันก็วายคนก็ผิดส่วนนะฮะต้องข้อควรระวังคือถ้าสถานที่มันแคบอย่าพยายามอยู่ใกล้มากครับเราก็จะอ่าจะไปแทรกตัวอยู่กับแถวนั่งระหว่างแขกอะไรอย่างเงี้ยอ่าเราอาจจะขอขยับปรับมุมบ้าง คือหลักๆเราควรไปสถานที่ก่อนครับช่างภาพต้องไปก่อนไปดูมุมก่อนอ่าจัดไปลงไฟไปจัดไฟจัดมุมก่อนว่าเฮ้ยเรายืนตรงนี้ได้ไหมยืนตรงนี้ชนกับแขกไหมแขกที่มานั่งนะครับแขกที่มานั่งในงานอ่าอย่างเงี้ยเราสามารถขยับอะไรได้บ้างอ่าแล้วเราก็คุยกับสถานที่คุยกับโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยครับว่าขอปรับปรับปรับตรงนี้ได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าโรงแรมหรือว่าสถานที่ที่เขาเก่งๆเงี้ยเออเราก็อาจจะไม่ต้องปรับขยับอะไรมากใช่ครับ ยกเว้นที่ว่าเราไม่สามารถที่จะขยับพื้นที่ได้แล้วอ่าเราก็อาจจะใช้ เลือกใช้เลนส์ที่มันครอบคลุมอะกับพวกอย่างพวก ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ ยี่สิบสี่ร้อยห้าสำหรับช่างภาพพิธีการนะครับ
โอเคอ่ะปัญหาต่อไปมีอีกไหม
ปัญหาต่อไปก็อาจจะเป็นที่อาจจะเป็นที่ว่าเรื่องเวลาระหว่างถ้าเกิดคู่บ่าวสาวเขาแต่งตัวช้าหรือเขาลงมา late อะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วคิวมันจะเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปอย่างเงี้ยครับสมมุติว่าเวลามันบีบแล้วเราจะขอบ่าวสาวเขามาถ่ายภาพคู่อย่างเงี้ยเออเวลามันไม่ได้มันต้องตามคิวตามเลิกอะไรอย่างเงี้ยอ่าอาจจะใช้ skill ทักษะในการที่แบบว่าตัดสินใจตัดสินใจแม่นๆหน่อยว่าเอ้ยขอผมขอแค่มาถ่ายภาพคู่แค่เนี้ยไม่เกินห้านาทีจบเพื่อเขาจะได้ไป run อ่าพิธีกรรมต่อไปต่อใช่ครับคือแต่ว่ายังไงเราเราเราต้องได้รูปอ่าอย่างน้อยเราต้องได้รูปครบที่เราต้องอยากได้อ่า
อืม อืมมีอีกไหมครับปัญหา
ก็อีกปัญหาถ้าถ้าเห็นบ่อยๆนะครับอันนี้เราจะไม่มีดราม่ากับ
<chuckles>
คน run คิวนะครับคนพิธีกรบางทีบางทีเราไปเจอครับต้องเข้าใจว่าบางคนไปเจอพิธีกรที่เก่งๆประสบการณ์เลเวลที่เขาเก็บมาเยอะหลายงานอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาการทำงานมันก็จะ flow มากอ่าเราก็คุยกันกับเขาเขาต้องการอะไรเราต้องการอะไรเราแบบว่าเอ้ยพี่ครับช่วงนี้ขอเบรกให้พี่พูดดึงเวลาไว้หน่อยนะเพื่อเก็บ moment อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไปเจอคนที่แบบประสบการณ์น้อยเขาลนอย่างเงี้ยหรือบางทีเป็นเพื่อนที่มาร่วมงานแล้วเขาขอให้ช่วยเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ขาดประสบการณ์น้อยเขาจะลนเขาจะบางทีเขาจะแบ่งไม่ถูกว่าอ่ะจบพิธีนี้ไปพิธีนี้ต่อเลยเขาก็พูดต่อเลยโดยเขาจะไม่เว้นพอพอไม่เว้นพอไม่เว้นระยะเพื่อให้มันเกิด moment ที่ดีเขาจะจบนี้ปุ๊บไปต่อนี้ปุ๊บมันจะไม่มีรูป moment ที่ดีในในการทำงานเลย
อืม แล้วเราแก้ไงพี่ถ้าเจอแบบนี้
เราแก้ไงใช่ไหมครับบางทีก็คุยตรงๆบอกเขาว่าเออต้องบอกเขาเอ้ยพี่ครับถ้าอย่างเงี้ยสมมุติเราเห็นแล้วแหละว่าเขาเขาเขาอาจจะประสบการณ์น้อยถ้าช่วงต่อไปอย่างเงี้ยพี่ดึงเวลาให้ผมหน่อยนะพี่พูดนี้ไปก่อนนะปุ๊บอย่าเพิ่งตัดเข้าไปนะเรารู้อยู่แล้วว่าช่างภาพมันจะมีจังหวะหนึ่งจังหวะสองจังหวะหนึ่งก็คือการถ่ายภาพพิธีการปกติจังหวะสองคือคนที่รอ candid ครับ
อืม
คนที่รอ candid เนี่ยเขาจะรอจังหวะสองของ moment ของภาพนั้นคืออ่ะจังหวะที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาแบบผ่อนคลายเขาเผลอละอันเนี้ยเนี่ยจบจบตรงเนี้ยมันมันจะได้ภาพครบอ่าแล้วก็พิธีการค่อยดำเนินการพิธีต่อไปต่ออ่าเราเราแค่ใช้ในการคุยกับเขาหรือบอกเขาไปเลยว่าเอ้ยพี่ครับต่อไปพิธีมันต้องเป็นตรงนี้ตรงนี้นะอ่าให้แนะนำให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอ่าคือเราช่วยเขาได้ครับถ้าเราถ้าถ้าเรามีประสบการณ์เราก็ช่วยเขาได้ว่าต่อไปต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะพี่เว้นช่วงให้ผมอย่างนี้อย่างนี้นะอ่ายังไม่ไม่ต้องรีบนะครับอย่างนั้นอย่างนี้อ่าช่างภาพที่ดีก็ช่วยบิ้วบรรยากาศในงานให้แบบ
อืม
smooth ให้มันน่ารักครับอ่าอย่างช่วยบิ้วบ่าวสาวอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับมันจะทุกอย่างมันอยู่ที่ ความชำนาญของแต่ละหน้าที่ครับอ่าแต่ถ้าแต่ละหน้าที่ที่แบบว่าโอเคมาพร้อมกันพร้อมกันมากๆแล้วมาเจอกันมันงานมันก็เกิดมาดีครับช่างภาพใหม่ๆก็พยายามว่าคุณต้องเจอแล้วอะไปถึงปุ๊บบางทีเราก็หลุดคิวเองใช่ไหมถ่ายใหม่ๆเอ้ยอันนี้ไม่ครบอันนี้จะไปขอถ่ายใหม่ดีไหมมันไม่ได้แล้วเพราะว่างานงานมันงานมันผ่านไปแล้วอะครับอ่ามันต้องแม่นแม่นสักหน่อยหนึ่งต้องพยายามฝึกเยอะ
อืม ช่างภาพมือใหม่ส่วนใหญ่ก็แบบไม่มีที่ฝึกหรอกถูกปะทำไงอ่ะ
ๆใช่ไม่มี มันก็ต้องไปเป็นผู้ช่วยอะนะครับ คือเป็นช่างภาพอยู่แล้วแล้วก็ไปเป็นผู้ช่วยอ่าก็ตามไปช่วยหรือไปผู้ช่วยถือไฟผู้ช่วยถือกล้องอะไรเปลี่ยนเลนส์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูในงานแล้วก็พยายามจับลำดับจับเหตุการณ์
อ่า อืม
run run คิวให้ในหัวให้ได้ว่าวิธีต่อไปจะเป็นอะไรยังไงอ่าใช่มันอยู่มันอยู่
อืม อ่าโอเคทีนี้พอเรารู้เรื่องของปัญหาแล้วมันจะมีส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเป็นช่วงเปิดกระเป๋าเลนส์แล้วก็กล้องที่ช่างภาพ wedding ต้องใช้ต้องใช้เลยนะคนที่จะก้าวแบบเข้าไปมืออาชีพต้องใช้เนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง
อ่า body หลักก็ควรจะใช้ช่วงที่มันครอบคลุมครับอย่างพวกยี่สิบสี่ร้อยห้าหรือว่ายี่สิบสี่เจ็ดสิบ
ครับ อ๋อก็คือสองสมมุติเรามีสอง body
ใช่
อ่า body หลักก็ต้องใช้เลนส์ที่เป็น normal หน่อย
ใช่เลน normal ช่วง normal ครับที่สามารถถ่ายเหตุการณ์ทุกอย่างได้
ครับ
ยี่สิบสี่เจ็ดสิบหรือยี่สิบสี่ร้อยห้าแต่โดยส่วนตัวผมอ่ะชอบยี่สิบสี่ร้อยห้าถึงมันจะเป็น
อืม
เอฟ สี่ แต่
ทำไมพี่
มันซูมเกินเจ็ดสิบได้ครับ
อ๋อทำไมระยะเจ็ดสิบมันไม่พอ
บางทีเจ็ดสิบบางทีเจ็ดสิบมันก็ไม่พอครับเพราะว่าถ้าเราเข้าใกล้ไม่ได้ครับอ่าร้อยห้าเราก็ยังเอาอยู่ได้
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าสถานที่มันเอื้อมหน่วยแล้วเราเข้าใกล้ได้อ่ายี่สิบสี่เจ็ดสิบก็โอเคครับเป็นทางเลือกที่ดีจริงๆยี่สิบสี่เจ็ดสิบมันก็สวยกว่าแหละครับเพราะว่า depth depth มันได้ได้ได้คำว่า
อืม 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 ครับ อืม
depth บางกว่าก็คือมันเอามากกว่าครับ
อ๋อ
ใช่ครับยี่สิบสี่ร้อยห้ามันก็จะเป็น เอฟ สี่ ใช่ไหมครับ
อืมราคามันก็นะ F F F ยิ่งบางยิ่งเอาราคาก็ยิ่งสูงไหมอะ <laughs> ตามราคาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับตามตามราคาครับ ถ้าเป็น body หลักแล้วมีสอง body ผมก็จะเลือกยี่สิบสี่เจ็ดสิบ
ยี่สิบสี่เจ็ดสิบเมาส์เอาไว้กับ body หลัก
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันสามารถถ่ายได้ทุกอย่างเลย
ครับ
ครับ
แล้ว body รองอ่ะพี่
body รองใช่ไหมครับ
พี่จะใช้ตัวไหน
body รองก็
อ่ะสมมุติ body หลักเราใช้อันนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
body รองเราใช้ตัวไหน
body รองก็เป็น Canon อีกตัวหนึ่งผมก็จริงๆเลยก็จะเลือกนี่เลยครับเจ็ดสิบสองร้อย
เออ
อ่าถ้าเรามีงบประมาณนะง่ายๆหลักๆมันก็ครอบคลุมใช่เราถ่าย tele ได้เลย
อืม
สมมติในที่ที่เราเข้าไม่ถึงอ่าเรา ถ่ายได้เลยครับก็หลักๆเจ็ดสิบสองร้อยมันมันตอบโจทย์ดีนะอ่าถ่ายภาพเดี่ยวภาพคู่ได้หมดเลยครับ
ถ้าถ้าเป็นเรื่องของกล้องลองกล้อง candid
อ่าใช่ครับ
เลนส์ที่ควรมีคือเจ็ดสิบสองร้อย
ใช่ครับนี่นี่นี่เราพูดถึงอ่าช่างภาพที่จะไม่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช้เลนส์ fix นะครับใช้เลนส์ที่มันครอบคลุมได้หมดใช่อ่า
ก็คือ body แรกยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบสี่เจ็ดสิบ
ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ
body สอง
เจ็ดสิบสองร้อย
เพื่อแบบช่วงระยะต่อกันเลย
ใช่ครับมันก็ครบช่วงไปเลย
อืม
อ่ามัน
ครับ
มันภาพมันก็ได้ครบครับยิ่งยิ่งตอนนี้ยี่สิบสี่เอ่อเจ็ดสิบสองร้อยของตัว R เนี่ยตระกูล R เนี่ยเออมันสวยมากอืมสวยสวยจริงๆครับได้มีโอกาสลองใช้อยู่บ้าง
อืม ครับการที่เราจะเป็นช่างภาพ wedding อะอยากให้พี่สรุปหน่อยว่าเราควรมีอะไรบ้าง
ช่างภาพงานแต่งที่ดีนะครับหนึ่งคุณต้องเข้าใจลำดับเหตุการณ์พิธีการให้ครบทุกถ้วนก่อน
อืม
พอเราเข้าใจเสร็จแล้วอะเราก็จะมีภาพในหัวแล้วว่าเราต้องถ่ายอะไรมุมอะไรที่เราต้องถ่ายมุมอะไรที่เราไม่ควรพลาดพอคุณจัดลำดับคิวได้แล้วอะในการถ่ายภาพคุณก็จะเชี่ยวชาญในวงในการถ่าย
อืม
wedding แล้วแหละอ่าอย่างมันก็จะเกิดพัฒนาฝีมือให้คุณแบบพัฒนาต่อยอดไปอีกว่ามุมไหนสวยมุมไหนดีมันก็จะสามารถเลือกได้แล้วว่าถ่ายอะไรไม่ถ่ายอะไร
อืม ครับ
ใช่ครับแล้วก็ลำดับต่อมาก็พูดถึงเรื่องอุปกรณ์อ่ามันก็อยู่ที่ตามงบประมาณของเราอ่ามือใหม่หรือมืออาชีพอ่าถ้ามือใหม่เริ่มต้นก็ใช้อุปกรณ์ที่มันสามารถ cover งานให้ครอบคลุมทั้งหมดอ่าตามงบประมาณเราใช่ไหมครับก็ถ้าเกิดเราใส่ใจในการพัฒนาฝีมือแล้วอุปกรณ์มันส่งเสริมเงี้ยต่อไปก็สามารถอัปเกรดอุปกรณ์เป็นรุ่น top professional ได้อ่าครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญผมว่ามันเป็นเรื่องของการสื่อสารเพราะมันเป็นงานถ่ายถ่าย
อืม
portrait ถ่ายกับคนนะครับเราจะต้องมีการสื่อสารที่ดีระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาวแขกในงานพูดง่ายๆว่าเราเรา control งานด้วยการถ่ายรูปไม่พยายามไปตะโกนสั่งเขาหรือว่าไม่สั่งเยอะไม่พูดไม่สั่งเยอะจนเกินไปไม่พูดเยอะจนเกินไปตะโกนจนงานมันเสียบรรยากาศอ่ารักษาความ
อืม
smooth ของงานให้ดี
อืม
เพื่อที่ทุกฝ่ายรูปออกมามันจะดีเพราะถ้างานบรรยากาศมัน smooth มันดีทุกอย่างอารมณ์บ่าวสาวเขาก็ออกมาดีแขกก็ออกมาดีเราก็สามารถเก็บ feeling บรรยากาศในงานได้ได้ครบใช่ผมว่าอย่างนี้
อืม โหสุดยอดเลยพี่วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มากนะครับผมโหสุดยอดนะครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณจุ
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับปั้นคุณให้เป็นโปรกับช่องปั้นช็อตพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ